สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พามาดูการทำลังใส่หลอดไฟครับหรือกล่องใส่หลอดไฟครับ ส่วนใหญ่เราก็เห็นลังจะใส่หลอดไฟก็จะเป็นไม้อัดทำนองนี้ครับแต่วันนี้เอาไม้สักมาทำเลยครับพร้อมมือจับอย่างดีเลยครับเนี่ยครับ คู่ละหลายร้อยกว่าบาทนะครับคู่หนึ่งสองข้างครับ แล้วก็ใส่สายยูครับ ติดกุญแจเรียบร้อยครับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเป็นไม้จริงครับเพื่อนๆนี่ครับเปิดดูด้านในครับ เป็นลักษณะ ฝาปิดเปิดง่ายครับถอดสอดไปแล้วก็เอามาติดเลยครับสบายครับคงทนแข็งแรงแน่นอนครับด้านในใส่หลอดไฟได้เยอะนะครับ คำนวณแล้วครับความ กว้างครับความกว้างของ ลังก็จะมาประมาณ29เซนครับหย่อน30อยู่เซนหนึ่งครับ ความสูงก็20เซนครับ22จากพื้นครับ ใกล้ๆความยาวนี่ก็ประมาณ1.50 เมตรครับเพื่อนๆหลอดไฟมันจะอยู่ที่1.20 เมตรครับเหลือหัวท้ายนี่ไว้ใส่หลอดไฟสำหรับไฟตุ้มครับเรามาดูว่าใส่ได้กี่หลอดครับ หลอดไฟมีทั้งหมด33หลอดครับผมไม่นับนะครับทั้งหมดมี33หลอดดูที่ว่ามันจะเต็มไหมครับ33หลอด ลองดูครับ นะครับพอนับก็นับไม่ทันเนาะนับไปก็งงครับ แต่คำนวณไปแล้วครับหลอดไฟมีทั้งหมด33หลอดครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใส่หมดไหมครับ ไม่ได้ทำขายนะเพื่อนๆทำไว้ใช้เองครับมาสั่ง ทำก็ยังไม่รู้จะคิดราคาเท่าไหร่เหมือนกันครับน่าจะพันต้นๆนะครับ นี่ครับเพราะมันเป็นไม้สักเนาะ แล้วว่ามือจับ อะไรต่างๆค่าสีอีกครับ ค่าสีนี่ก็ ถ้าจ้างเขาทาก็ประมาณสัก 200-300ครับค่าสีครับ เนี่ยครับ ลังใส่หลอดไฟครับสมัยนี้เขาใช้หลอด LED แบบนี้กันแล้วเนาะเขาไม่ได้ใช้หลอด เหมือนเมื่อก่อนครับโอ้โหเมื่อก่อนผมเคยเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ไฟ20หลอดนี่ยกกันไม่ไหวครับเพราะมันมีประหลาดมีขา เป็นเหล็กครับเมื่อก่อนขาเป็นเหล็กเป็นไม้ครับแล้วก็มีประหลาดด้วยหนักมากครับแล้วมีสตาร์เตอร์อีกครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับเสียบก็แดงเลยครับ เขาเรียกหลอดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฮะเรียกไม่ค่อยถูกครับ นี่ครับ33หลอดใส่ได้สบายครับ ยังมีเนื้อ เหลือเนื้อที่ใส่ได้อีก ผมว่าประมาณ20หลอดสบายๆครับใส่ได้50หลอดนี่ สบายเลยครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ไว้ใส่สำหรับหัวตุ้มนะครับ สัก 5-6 หัวได้ครับ แล้วแบบเนี่ยครับใส่แล้วครับพร้อมสายไฟครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยครับใส่ได้50หลอดสบายๆเลยครับ ลังใส่หลอดไฟครับ เนี่ยครับแล้วก็ปิดฝาครับ เรียบร้อยครับ ดันเข้าไปแล้วก็กดลงมาครับ ใส่สายยูครับ แน่นมั่นคงแข็งแรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ สวัสดีครับ